ทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะร่วมกับชุมชนจะบังติกอได้จัดโครงการวิถีวัฒนธรรมชุมชน สู่กปสนะคะเพื่อส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ SO4 และ SO5 ของทางมหาวิทยาลัยค่ะ สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จัดโครงการวิถีวัฒนธรรมชุมชน สู่กปสร่วมกับชุมชนจะบังติกอณมัสยิด รายอฟาตอนีตำบลจะบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรบดินทร์แวลาติ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานี ได้เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี กล่าวต้อนรับ พร้อมกล่าวถึงความสำคัญของการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนาในรั้วมหาวิทยาลัย และการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการสืบทอดวัฒนธรรมอิสลามนะคะ ดร.ชนกิจธนสุข ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาในฐานะเจ้าภาพ พร้อมด้วยนายนิอนุวาสุไลมาน นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีผู้นำศาสนานะคะ บุคลากรนักศึกษามอ.ปัตตานี ตลอดจนประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมท่ามกลางบรรยากาศของความอบอุ่น และความศรัทธาในเดือนอันประเสริฐนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นการสร้างความตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และประเพณีของชุมชนในภาคใต้ค่ะ ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างเครือข่ายชุมชน และสืบสานวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีคุณค่าในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการประกอบพิธีถือศีลอดตามหลักศาสนาอิสลาม ที่มีความสอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัย ที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนการสร้างสังคมที่มีความยั่งยืนในหลากหลายมิติค่ะ ทางด้าน SO4 การสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมและวิถีสุวรรณภูมิ สู่ความยั่งยืน ผ่านการเรียนรู้และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความหลากหลายของชุมชน และด้าน SO5 การยกระดับเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการท่องเที่ยวมูลค่าสูง โดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนค่ะ ทั้งยังเสริมสร้างความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่และเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยนะคะ และในช่วงนี้ค่ะเราไปรับชมบทสัมภาษณ์ จากนายสราวุธเดชกมลหัวหน้าโครงการค่ะ และนายอัศรีสุทธิศาสกุล คณะกรรมการมัสยิดรายอฟาตอนีตำบลจะบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
การจัดในครั้งนี้นะครับจริงๆไม่ได้เป็นการจัดครั้งแรกเราจัดมาเรื่อยๆนะครับหลายครั้งแล้วกับ ทางชุมชนมันก็ส่งผลถึงเรื่องของการเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างหน่วยงานกับชุมชนนะครับแล้วเราก็สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับและชุมชนเองก็เป็นคนที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับเวลาเราเข้ามาทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวนะครับเราไม่ได้หวังมาแค่ว่ามาทำโครงการเสร็จแล้วเราก็ออกไปนะครับเราก็ยังมีการไปมาหาสู่กันอยู่ระหว่างคนในชุมชนเองกับทีมบุคลากรของทางสถาบันและก็ทางมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์โดยชุมชนมาโดยตลอดนะครับเวลาเราลงพื้นที่นะครับเราลงมาหาข้อมูลนะครับหรือแม้กระทั่งเวลามาไว้กันเรื่องกิจกรรมที่อยากจะให้ชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการบริหารจัดการซึ่ง ใน part ข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันกับทางชุมชนจบังติกออีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างชุมชนแล้วก็ หน่วยงานในมหาวิทยาลัยนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการทำงานที่มันสะดวกขึ้นนะครับมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นนะครับผม
ครับผมอัศรีสุทธิสารสกุลในนามชาวชุมชนตำบลจะบังติกอนะครับและก็สัพพบุรุษมัสยิดรายฟาตานีรู้สึก มีความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับวันนี้ซึ่งได้มีกิจกรรมวันนี้จากสถาบัน วัฒนธรรมและก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมตรงนี้ซึ่งเรามาจากหลากหลายนะครับผมหลากหลายพื้นที่นะครับมีทั้งมุสลิมและก็พี่น้องต่างศาสนาก็มาร่วมกัน ในเชิงเป็นลักษณะพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีงามมากนะครับและก็สร้าง ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับซึ่งในกิจกรรมวันนี้ก็ทำให้ชาวชุมชนจะบังติกอและก็ผู้ที่มาร่วมละศีลอดวันนี้ประทับใจและก็เกิดความสุขนะครับก็ ขอขอบคุณ จากใจจริงครับให้ ไปยังสถาบันวัฒนธรรมและก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับหวังว่าโอกาสแบบนี้จะมีอีกในครั้งต่อไปนะครับผมครับ